ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
มาเห็นแม่ทองกรคุยเรื่องบอสโนดว่าเพิ่นมีบุญวาสนาจังใดเพิ่นคือรวยร่ำรวยแท้เว้าให้ฟังแหน่แม่มันเป็นจังใดดวงเพิ่นเคยดูหมอบ่
นี่เนาะจ้าฉันสิเว้าให้คุณแม่ฟัง เคยตั้งแต่เกิดมาที่แรกเนี่ย แห่ของข้อเล่าวบอดนูดนั่นน่ะได้ปลดออก ฉันได้ไปเบิ่งดวง ไปเบิ่งดีดีค่ะ สมัยตะกี้ฉันเป็นคนทุกข์แล้วก็หาเบิ่งดวงให้ลูกให้เต้า
อืม
พอดีไปเบิ่งดวงหมอดูทวง ว่า อัน พอดวงลูกชายฉันนี่อายุเท่านั้นเท่านี้
อืม
เป็นจังไดแห่ของข้อเราออกมา ฉันว่าเนาะ
ของออกมาเลย
มีข้องอยู่สิ
โอ้โหขนลุก
ได้ปลดออก
อืม
มันนี่ได้ว่าหมอนี่น่ะ คัน สัวคือสัวสุดๆหมอดูได้นี่
หมอดวง
กะจ้าคันมีก็คือมี
จะบอกให้นะ
มีสุดๆฉัน
เกิดมาไม่เคยซื้อ
อืม
จำคำนี้ไว้ตลอดเลยนี่
ลอตเตอรี่นะ
บ้
เกิดมาไม่เค
ฉัน
า
ยซื้อลอตเตอรี่อะไร 929ก็ซื้อสวยนะ
จำคำนี้ไว้แต่ว่าฉันไปเบิ่งน้ำไผ
ค่ะป้าแดงให้โอเค
บัดนี้ พอดีได้แม่
thank you
เล่าหาประดอนคนกับเดียวเนาะ
เออ
บัดนี้ฉันว่าล่ะเอ้ยติดคู่พันไม้ตีแดกกันนะ
สอบครูได้สอบครูพันไม้ได้
คู่พันไม้ได้แม่แม่ติดไปมอบตัวแล้ว
มอบตัวแล้ว
มอบตัวหุ่นผู้เจ็ดหุ่น
โอ
ฉัน้ ไปมอบตัวกับพี่ยิ่งบ่เอาดอก เพราะแต่เขามีใบรายงานตัวห้องว่าฉันกูบ่เอาก็ได้กูบ่เอาก็ได้ผู้ที่เขาอยากได้บ่ได้
อืม
ฉันเลยเสียใจจนน้ำตาออกลาเอา
อยากให้ลูกเป็นครู
แม่นะบ่มีแม่แม่ได้ทุนแม่
อืม
แต่ลูกไม่เอา
ลูกไม่เอาสอบครูพันใหม่ได้ก็คือได้เป็นครูเลยเหมือน
ลูกบ่เอา ปีแรกเลย
อ๋อเป็น
จบมาต้องบรรจุเลย
แม่น
ข้าราชการใช่ไหมไม่เอา
จบมาแล้วก็ได้บรรจุเลย
จ้า ลา
อ๋อเหมือนพยาบาลอย่างนี้ใช่ไหม
แม่เอาให้แม่
ครูพันใหม่เป็น
เออเออเออ
แน่
ครู
เอาให้แม่แน่ก็บ่เอาบ่โนบ่เอาโนสิขึ้นไปเรียนอาจารย์โทรมาแล้วแม่นบ่แม่ฉันนอนบ่หลับฉันบ่มีเงินเนาะ เงาเฮ็ดหน้าก็บ่อิ่มเด้แม่แต่กี่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่แม่นบ่
อืม อืม
จักว่าปาฏิหาริย์มีจริงยังไงฉันว่า ลูกนี่ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะบ่กล้าเอาเงินใส่ไปลูกเรียนม.ภาค จังจบมาแล้วล่ะเอาให้แม่ในเปียงอันนั้นอันนี้เจ้าสิไปเฮ็ดงานไสธ.ก.ส.มันตากแดดได้ลูกเรียนฝ่ายบริหารแม่แม่นี่คำพ่อแจก
อืม อืม บริหารธุรกิจ
แม่น บัดนี้บ่เอาดอกครูบ่เอายาแดงเอาซะ มันติดหนี้ ลาบ่ยืมก็บ่ติดได้ลูกเอาให้แม่ซะแม่บ่มีเงินส่ง อัน60,000ก็สิได้ใช้อยู่ตัวเดี๋ยวกินเดี๋ยวใช้พุ่นได้แม่ฉันเว้าจนให้
อืม
ไปมอบตัวแล้ว มื้อจังมื้อวานนี่มอบตัวมื้อนี้มื้อวานโทรมาว่าโนสิกลับบ้านโนบ่เอาแล้วครูพันใหม่
ไปมอบตัวเรียบร้อย
เรียบร้อยเงินก็ไว้ค่ะแม่นเสียเงินเข้ามาหาลัย
เสียเงินแล้ว ไป ไปฮอดภูเก็ตพุ่นน่ะ
แม่นผู้เจ็บว่า คืออันนั้นแม่แม่คือคุกพะนะอัน บ่อนพักเพิ่นแม่มันมีสองชั้นแม่
แม่บอสโนหน่อยค่ะ
จ้าจ้า
ค่ สวัสดีค่ะ
แม่เอ้ยที่ว่าบุญเล่านั่นหนุนนำอยู่ดอกผานฉันไปตะกี้ฉันเอิ้นทองผานแน่
ทองผาน
เออฉันเอิ้นทองผาน
ชื่อเพิ่นชื่อหยังก่อนชื่อเพิ่น
คือโน่โน่คือโน่นั่นล่ะ
บ่แม่นชื่อจริงไหม
คือจริงนั่นล่ะมานี่
โอ้มันคือเก่าอยู่แต่เอิ้นบักทองผาน
จ้า แต่ก่อนฉันเอิ้นบักทองผาน แม่
โอ
ผานไป้หมดเด้ฉันโอ้ยยืมมันเลยลูกไปสวีเดนไปต่างประเทศ10
เออ
มื้อไปอินเดียอยู่3 เดือนไปยืมเงินให้
อืม
บ่เอาขึ้นมาคิดอยากอินเดีย
เออ
ไปหางานภูเก็ตแม่ โนอยากแตงโมโนก็บ่ได้กินเพราะต้นลูกฉันให้ตลอด ปีนั้น บัดนี้ ไปยืมเงินเขาแม่ก็นำใจให้หมดละแม่
อืม
จนว่าต้องผ่านเอ้ย
เออ
บัดนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อให้เออลูกสนอก
เปลี่ยนชื่อให้
เปลี่ยนชื่อให้เออร่ำรวยเฮงๆเด้อลูกสนอก
เปลี่ยนชื่อให้บักทองผานสิ
เฮ็ดอะไรก็ให้เจริญเด้อเจ้าเบิ่งพี่เบิ่งน้องเราก็เบิ่งพี่น้องดีอยู่ แล้วเราบ่เอาเปรียบไผแม่
เออ
เราก็เลยเจริญเจริญขึ้น นี่แหละพี่น้องเอ้ยประวัติของลูกฉันก็ได้
อืม บอดโนด
บอดโนด เอิ้นทองผานคือแรกจ้า
บักทองผานสิคุณทองผาน
ทองผานทองผาน
โอ้ยอยากหัวสิดังเนาะคุณทองผานจะได้ลางานเนี่ย จ้าจ้าโอ้ย
<laughs> แม่นว่าถามแล้วเบิ่งเปียงเอิ้นทองผาน
เออ ขอบคุณขอบคุณสำหรับประวัติคุณทองผานหรือบอสโนตเฮาของเฮานี่ล่ะแต่พอได้เงินปุ๊บขนให้แม่ว่าซ่านจนแม่ใส่ไม่หมดแต่ละเดือน
จ้า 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 จ้าจ้าจ้า
ใส่บ่หมดเฮ็ดจั่งใดไปวัดไปว่า
ดีทั้ง แม่ได้กินได้ทานบ่อึดบ่อยากบ่ขาดบ่เขินบ่ได้มีหนี้มีสินธ.ก.ส.ก็ใส่ให้แม่เบิด เอฟ
เออ
นั่นในอันคอเซ็นเตอร์ต้มไปคุณหมอกรวินฉันก็ฮักคักฮักแน่หาจนว่าแม่บ่ต้องไปเอาคืนหาใหม่ฉันฮักอีหลีฮักลูกหมอกรวินฮักบอดโนนฮักทุกผู้ทุกคน FC พวกพี่น้องมาอยู่นำฉันฮักหมด
อ้าวบัด ถูกต้มนี่เว้าเป็นข้อคิดให้คนที่ยังไม่รู้หน่อยถูกต้มแบบใดเขาจะได้จำสิได้จื้อ
อันพี่น้อง FC เด้อหรือประชาชนทั้งหลายเด้อยายทองกรน่ะ บัญชีมา ที่แรกเฮากะซื้อของเขารัชดาละ 1,100 500เขาก็ชิ้นซ้ำนี่ละจ้ามาให้ ก็ได้เปอร์เซ็นต์ได้ค่าคอม15 บาท20 บาทขึ้นไปฮอดพัน 1,100ก็ได้เพิ่มขึ้นมาละจ้า2,000ให้แม่ชิ้นนี้เด้อ2,000เขาส่งมาให้โอนเงินเขาให้เขา2,000ขึ้นไปฮอด3,000 4,000 5,000เด้อพี่น้องนี่ของเขานี่เขาให้เห็นอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ของเขา บัดนี้ฮอดพัน 5,000 6,000ไปแล้วเขาก็ให้ฉันถอนขึ้นได้ที่แรกน่ะ มันคือได้ดีอยู่ว่าค่าคอม
อืม
ไอ้นางนั่นก็ติดหนี้รายวันเขาเป็นผู้เฮ็ดให้ฉันดอก
ได้ โอ้เขามาขอให้เฮ็ด
บัดนี้ แม่นบัดนี้เด้อพี่น้อง บัดนี้ก็ ชิ้นนี้โทรศัพท์ ยังก็30,000แม่ของยังก็โทรศัพท์แม่ ไอโฟนอัน30,000นะคุณยายทองกรเป็นบ่
iPhone อ่า
เขานั่นน่ะ จ้าโอนเงินข่าวเดี๋ยว เก้าชิ้น จะถอนคืนได้ค่าคอมได้เยอะได้แม่ ค่าคอมมันสิได้เยอะได้เว้นเป็นหมื่นสองหมื่นผุนเด้ ก็ว่าเดี๋ยวโอนมา ที่แรกกับบัญชีเดียวจ้าต่อไป แสนกว่า พี่น้องชิ้นอันนั้นชิ้นอันนี้เขามาโชว์ให้ฉันก็โอนเงินให้เขาโอนเงินให้เขา บัดสุดท้ายฉันบ่มี ฉันไปยืมได้130,000
ไปยืมคนน่ะ
แม่นแม่
เขาเพิ่งให้ยืมมา
โอ้ยก็ยังมา
เครดิตดีเครดิตดี
เขาบ่ทักบ่ว่ายืมแม่ทองกรบ่อึดเงินมายืมเฮ็ดหยังเขาบ่ทักบ่
เขาบ่กล้าเพราะว่าฉันเฮ็ดอันนั้นแล้วไปก็ซ้ำฉันตัวเพิ่นอันยา ให้ฉันยืมเงินในเปียงอันนี้มันสิถอนได้อยู่เนี่ยคันโอนไปให้เขา 130,000จะเอาฉันคือเบิ่งแม่บ่มีหยังเลยปากนี่ล่ะ
อ่า
เพิ่นลูกเพิ่นก็เป็นครูเพิ่นก็โอนเงินเข้าบัญชีฉัน
อ่าให้เลยเออ
ฉันก็เอาไปให้เขา
โอนให้เขาทันที
บาทนี้ ให้คันนี้ บาทนี้มันหมดแล้ววันนี้กินสุดท้าย กินสุดท้ายเท่าไหร่วะ แสน จักหมื่นมา ก็ยังที่ถอนได้ หมดมองไปซะแล้วบัดยืมใจกับหมดแล้ว
เลยบอกลูกบ่บัดนี้
ต้อง มาหาลูกอยู่ขอนแก่นว่ะ
ยัง มาหาลูกที่ขอนแก่นนะเออ
มาหาลูกขอนแก่นล่ะแม่เอ้ยเนี่ยอีกแตกตังตายก็บ่ทันกล้าเว้าลูก
ยังบอกกล้าเว้าเป็นบ่ที่แรก
บัดโดนไปโดนมา ลาแม่มีปัญหาว่าซั่นแม่หยังยายโอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง อัน แม่น สั่งของในลาซาด้าเขาว่าให้แม่โอนเงินไปให้มันจังสิถอนได้แม่ล่ะค่าคอมก็ได้หลายอยู่เด้พุ่นเด้เด่น ยายเขาต้มเจ้าบนบ่แม่นเด้ล่ะ
เถียงลูก
อย่าบอกลูกไปเลยลูกให้ให้
ยังไม่เชื่อเขาอีก <laughs> ไม่เชื่อ
ลูกให้ให้
ไม่เชื่อกันแล้วว่าเออ
เออ
แม่นบ่เสียลูก
เถียงเขาอีก
และ
เถียงเขาล่ะ
ไอ้นี่อะไรมันมาต้มเราด้วยเปล่าหรือมันก็
กันโอนเงินให้แม่แน่ มันสิถอนได้กับเจ้าโอนให้แม่นี่
ถูกหลอกเหมือนกัน ไอ้นี่
ตอนนี้หมดจักแสนแล้วมาหาลูกหมดจักแสนแล้ว
โดนเหมือนกัน
เว้ยมัน300,000กว่าแล้วเด้ตอนนี้
หมด300,000กว่าแล้วทองก็หมดแล้ว
แม่น ต้องไปจำแล้วบ่ขาย
ทองไปจำ โอ้ย
บาดนี้ไปเอาน้ำลูกสาวแม่เอาน้ำลูกสาวอีนั่นก็100,000
เออลูกสาวก็ให้อีก
ให้
เอาเขา
เป็นคู่ 10,000
คือบอกว่าให้ลูกฟังว่าสิไปลงทุน
เอาบ่ได้ว่าอันนี้ตัวเขามันเลยบาป ตัวลูกบ้าน อันเอียงล่ะตัวอ่อนลูกบัดนี้แม่เอ้ย
บ่แม่นลูกก็สิบ่ถามว่าแม่เอาเงินไปหยัง
แม่นเขาก็ว่าแม่
เอาเงินไปหยัง
เดี๋ยว แม่เงินไปยังแม่ติดนั่นเฮ็ดนี่ก็ตัวเขามันก็ได้เป็นบาปสาธุบัดนี้
แม่เขาก็มีวิธีการพูดของเขาเขามีวิธีการพูดเนาะ
เออ อันนี้ได้บุญนะ ยายทองกรเล่าวันนี้น่ะเป็นวิทยาทาน
เป็นวิทยาทานเป็นวิทยาทาน
แม่น
ได้บุญคักเด้เนี่ย
บัดนี้ได้แม่บัดนี้
เกลี้ยกล่อมนะครับไปทางมาเกลี้ย
เฮียแตกยางตาย
เออ
กล่อมนะครับ
ซะแล้วมาอยู่น้ำลูกหามือหลานเขาโรงพยาบาลน้ำกระใจบ่ดีเนาะ
อืม
เฮาติดหนี้เพิ่นนี่แหม่ยืมเพิ่นไป 130,000
อ่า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 
เออเขาอยากเขาก็สิอยากได้แม่นบ่
นี่แหม่ มันสิเป็นทุกข์แม่
อ่า
หามือนึงดอก บัดนี้ลูกก็เลยมาบ้านไอ้น้องอุ้มหลานสาวมาบ้าน ลา เงินดีอันน้องอุ้มบ่บอกเจ้าติลูกไปกดเงินมาให้เป็นแหนบเป็นแหนบ
ไปดู statement
มัน บัดนี้ น้องอุ้มไปนับให้เพิ่นน้องอุ้มเอาจังซี่ซะเล่าให้ดอกให้เดียเพิ่นไปพร้อมได้แม่ เอาให้หลายบาทอยู่เพิ่นได้ว่าล่ะ เอาให้เพิ่นซะ135,000ก็เลยไปนับยา
อืม อืม
ยายผู้ขามีบาปมีกรรมเด้อผู้ขาตัวยากะแม่นกันเนาะเขาต้มฉันก็เลยว่าจังซี่เพิ่นก็เลยว่าเออบัดนี้เจ้าก็เศร้าเด้อเพิ่นก็ดีเด้
อืมอืม
คนบ่มีดอกแม่สิไปยืมเงินให้ ฮอด130,000บ่มีหยังมิดปากนี่
เออ อืมเขา
เพิ่นว่าลูกเขารวย เพิ่นเลยให้
เออแต่เขาก็สิแปลกๆอยู่ว่าลูกรวย
เออเปิ้นว่าลูกเขารวยเออ
แม่อัน
คือ
ลูกรวย
คำนี้
เขารู้ว่าแม่ไม่เบี้ยว
ยืมเงินเนาะแต่เขาก็อาจจะสงน่
แม
แม่ต้องไม่เบี้ยว
ใจอยู่ได้เนาะ แต่เขาก็บ่กล้า
แม่อันนี้ก็เว้าเรื่องจริงเด้เพิ่นเบิ่งลูกเขาอยู่เพิ่นก็ว่าลูกเขารวยแม่
เออคือ เขา เขาดูฐานะเขาดูฐานะกิจการแล้วดี
แม่น
ที่ว่ายืมอาจจะมีจำเป็นชั่วคราว
บ่จำเป็นดอกก็ลูกก็นับเงินให้เพิ่นเป็นมัดเอาขึ้นไปใส่เพิ่นยา ขออโหสิกรรมเด้ออย่าว่าลูกผู้ขาดตัวย่านบาปนะเออบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมดอกมันเจ้าจื้อเด้ออันยายพนะจื้อคักปานหยัง และลูกเขาสิไปดึกโทรศัพท์ทับทิม
เออ
บาดนี้ เดี๋ยวนี้เลยบ่เชียร์เลยบ่บายเลยขี้คร้านรู้จักคักแม่ เขาไปหาตำรวจ
อืม
เขาก็ว่าอันแม่เขาเป็นหนี้หลายก็เอาเขาต้มหลายก็แม่เขาคือว่าปากห่วยแม่อยากให้คนรู้จักซั่น
อ๋อ
อืมอืม
ก็บ่เอาตรงๆเลยแล้ว
บ่ พูดวันนี้นี่ได้ข้อคิดได้ข้อคิดคนจะได้รู้อันนี้แม่เจียไปลง
ฮะ
YouTube
อันนี้มันเป็นของรัชดาเด้อจ้า
แม่เจียไปลง YouTube ให้
มันเป็นของรัชดาซื้อของให้เขาบอกคุณแน่
มัน มาในหลายรูปแบบแหละครับ
เออเพิ่งได้ยินครั้ง
นั่นละ
เนี่ยเวลาคนเขาก็มาต้มพี่อย่างนี้บ่อยนะอย่างเงี้ยเรา
แรกเลยนี่
จ้า
บอกว่าไงว่า
คล้ายๆแบบหลอก
ไม่เราก็บอกว่า
ให้ลงทุนอย่างเงี้ยครับ
แม่ไอ้
นี่
low technology
แม่เสียไปลงช่องนี้ได้ลูกนี่ช่องข้างล่าง
คือ คือบอกว่าเราเนี่ย low technology
จังไดฉันก็บ่ว่าดอกฉัน
ช่อง
มาพูดกับฉันเลยฉันไม่รู้เรื่องหรอก
ให้คนได้หูจักไป
เพราะว่าก็ได้ยินจากบอสโน้ตน่ะล่ะเพิ่นว่าแม่เพิ่นถืออัน
อ้าวแมน แมน
หลอกมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปเมิดเราอ่ะเราเปิดเผยเด้เราเออ
แมน เราได้ด่าฮอดเขาได้แม่ มันยังไล่มาเลยเด้
ไลน์มาหา
ไล่มาหามันหูจักหมดมันเอาข้อมูลมาแต่ไสว่า ลูกยายทองกรน่ะ รถก็เยอะมีแต่คันหรูๆอย่างโน้นอย่างนี้
อันนี้ฝากนั่นนะไอ้บัตรลดราคาบอกแม่ทองกรนะฝากบอก บอสโน้ตให้มาเยี่ยม
ค่ะค่ะ
แกบอกว่าแกเดี๋ยวแก
ฉันบริการดีโพดดอกแม่ฉันเว้า
อ่า
อืม
เป๊ะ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 ไปใส่คนน่ะฉันบ่ได้เว้าผิดคนฉันเว้าแบบ
อืม ได้บุญ
มีศีลมีธรรมแม่
วันนี้นอกจากมาเอาบุญแล้วยังมาเป็นวิทยาทา
คือ ได้บุญ
จ้าจ้าจ้า
น
วิทยากร
ซึ่งเฮานี่
ขอฝาก
วิทยาทาน
ฟังมอดโดดเว้านี่เฮาฟังแบบคลุมเครือ
จ้า
คิดว่าเพิ่นไปกดลิงก์
บ่แม่บ่ได้กด
กดลิงก์แล้วเขาดูดเงิน
ไม่ เป็นขายของรัชดา
โอ
บอกเพิ่น้
ยเนาะ
ที่แรกน่ะมันเฮ็ดให้เฮาตายใจ
เพิ่งได้ยิน
500 พันชิ้นละ 500 ชิ้นละพัน
ประมาณนั้นบอกให้ลงทุนนะครับ
อืมอืมใหม่ใหม่น่าสนใจ
ใช่ นั่นละ
อืม
บอกเลยฉันบ่ ปิดบ่บังจนว่า
อืม
กันถือผู้ทุกข์เขาว่าเอากันถือผู้ว่ามีเงินทุกข์
อืม
ทุกข์เลย
อ
ขายให้ขายหน้าเขาเว้าอยู่
ืมมาแล้ว
อันนี้ลูกเนาะ
บางคนนะถ้าถูกผู้ถูกนะผูกคอตายหมด
แม่นอยู่แม่มันไม่ทางออก
มีทางออก
ตัวอีนั่นบันท้องหลางว่าปีน่ะ ฆ่าตัวตายเลย
อืม แม่นแม่น
มันหมดเนื้อหมดตัว 4 ล้าน
มันหมด หมดหมด
หมดเลย
โอ้ 4 ล้านใช่เหรอ
อืม
ใช่ แม่จริงๆนะมันเยอะ อย่างไปโรงพักนี่เขาบอกว่ายายต้องก่อนเขาจักฉันเหมือนอำเภอว่าปีเนี่ย
อ่า อ่า
อืมอืม
ตำรวจตำเล่ราชดอกสะดอน
อืม
ก็กินไปหลายเป็นไรย่ายนะลูกเจ้ารวยเนาะพะนะโอ้ยลูกข่อยว่าให้ไปหาแจ้งตำรวจหมอคักสนอก คิดน้ำข่อยจนสิตายลูกสนอกข่อย
ที่จริงน่าจะแจ้งเพื่อจับบัญชี
บอกแม่แต่ที่แรก
จับบัญชีโอนน่ะ
ลูกว่าให้ไปก็ฉันสิบ่แจ้ง
เออเขาพาไปเขาจะได้จับมันน่ะนะเขาจะได้จับมัน
แม่น คันแม่นแต่ที่แรกอาจสิอายัดได้
อืม
เพราะว่ามีบัญชีเหมือนแต่มันมีชื่อ มันไล่มากโนดา
แต่ ก็จะว่าเพิ่นปิดเพิ่นก็ไม่ได้ปิดเพิ่นก็เปิดเผยแม่นบ่โนด
เผยเปิดเผยว่าปิดเลย
บ่โนดก็เปิดเผย
บอ เขาก็บ่ปิดเขาก็บ่ปิดหนี
อืม
มันยังไล่มาลูกมันนันดาเขาเลยไอ้ควยไอ้เหี้ยไอ้หยังไปเลย
อืมยังไล่มาอยู่
มัน จ้ามันไล่มาเลยได้แม่พี่ทองกรมันยังเว้าเลยดิ
อืม เออ
เออคักอีหลีฉันหูคักบัดนี้บ่มีบายบ่มีเตะมีต้อง
อืม
ยื้อคักสร้างเถอะแม่ชาติตะกี้ฉันเป็นหนี้เขามา
อืมอืม
ฉันคิดอีหยังบู ผู้ใดก็ว่าโอ้คันลูกเจ้าบ่รวยนี่ตายเนาะพะเด
ตายทิ่มเลย
บัดนี้บ่มีหยังจักแนว
แล้วลูกเจ้าก็ด้วย
ทรัพย์สินโอนให้ลูกหมดแล้วโอนให้ลูกสาวดอกบ่นวดเรา บ่นั่นดอกเราบ่เอาบ่หยังดอกเราพอแล้ว
บ่นดบ่เอาล่ะ
อย่าไปเบิกเงินเด้อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
929นะ
สวัสดีค่ะโชคดีเลขบ้านแม่หน่องเท่าไหร่ยังไม่ได้99 29มีไหม29 9
ธนากรใช่แล้วลอตเตอรี่เจ้าคือว่าไปหยิบลูก
99 99
นะครับ
ขายลอตเตอรี่
เจ้าหยิบรถแม่สิออกให้อยู่
99 29มีไหม
ไป
เมื่อกี้ก็ซื้อกับแก
ซื้อสักหน่อย
ซื้อสักหน่อยก็อุตส่าห์มา
เอาไปแม่เทียนคุณเอาเงินล้านมาให้
เจ้าหยิบโลดแม่สิจ่ายให้ นะเฮาถือ
เอาจากล้าน
98ก็ได้ 98ก็ได้
เอาจากล้าน 12 ล้านนะฮะ
เออ
30 ล้าน
เอา2 ล้านล่ะมันน่าจะเกินว่า หาสถานมีโชคไปนะมันมีบุญหนุนนำ
นะครับเพิ่นสิมาอยู่แม่
ไปกินเผื่อได้กิน
หาไปซอยลูกซอยเต้าไป
ก็ได้ใส่พี่มา
มา
ว่าแต่ฉัน
พี่ ไม่เอา
คันฉันถึงลอตเตอรี่อ่ะ
อ่ะ
แม่ฉันสิทำบุญฉันสิ
เรียกไหนเด้อเรียกไหนเด้อ
โอเคโอเคได้
เรียกไหนเด้อเรียกไหน
ได้
ได้ขอให้เป็น
เด้อ
ถ้าไม่มีก็เอา 98 ก็ได้
จริงเถอะสาธุสาธุจะไปหานั่นแหละโรงแรมเลยนี่เออ
เรียกไหนเด้อ อิงทาราเด้อน้องพาแกไปไหนนะ
นั่นแหละ ถ้าถูกจริงๆเลยจะเลี้ยงเลยทำบุญเลย
เออ
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญทำบุญ
ดีเลยล่ะฉันได้มาห่วมพวกแม่พวกแม่ก็ได้ห่วมฉันได้รู้จักฉันไว้
แม่น
เฮ็ดหยังก็สั่งลงคลิปลงหยังก็โอ้ยแม่ต้องก่อนเอ้ยว่าซั่น มาแน่เด้อมาคอนเทนต์ให้แน่กับฉันโอ้บ่มีปัญหา
แต่ดี
มีวาสนามาทำบุญกับแม่น้องมาเจอแม่ทองกร ของบอสโนดป๊าดเพิ่นเว้าดีเว้าตรงต้ยดีค่ะมีหยังสิฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่มื้อนี้
สวัสดีค่ะ FC สุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ยายทองกรเนี่ยมาทำบุญ กับแม่น้อง แล้วการเจ็บการป่วยของฉันน่ะนะของยายทองกรก็ดีขึ้นเด้อค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คิดดีทำดี พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด นี่แม่ผู้เพิ่นอ่านท้ายคลิปอยู่นี่ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ได้ทองออกจากบ้านก็มีตลาดเนียงน้องเด้อ
สาธ
พี่น้อง FC สุขุสุคนตักก็อย่าให้บกจกก็อย่าให้ลงเฮ็ดบ่พอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่พอมีก็ให้มีร่ำรวยร่ำรวยอย่าติดอย่าขัดอย่าของอย่าค่า
ุ
อย่าให้ต่ำก็คนอย่าให้จนก็เขาเด้อ FC ทั้งพี่ทั้งน้องสุขุสุคนล่ะ ผู้ใดก็ฮักกันไว้บ่ได้นินทากาเลแต่ความดีความงามใส่กันมีศีลธรรมศีลห้าภาวนาให้ลูกให้เต้าให้พี่ให้น้องเด้อผู้ขานั่งภาวนาก็ได้ FC ทั้งหลายลูกเต้าหลานหลนได้มาร่วมก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมือ แม่ให้แม่ได้มือละ พันล้านแสนล้านเด้อ
สาธุ
ให้ทวีคูณขึ้นทุกมือทุกเว้นเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่สำเร็จอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้
สาธุ
อ ได้มารวมกองบุญกองกุศล
ขอให้รวยอันได้
จ้านั่นล่ะ
อันได้อัน บอสโนด100ส่วนเอาสัก10ส่วนบอสโนดก็พอดอก
สาธุแม่ เฮาฮักกันแพงกันเฮ็ดจังไดก็เจริญแม่
สาธุ
บ่ได้ไป คดไปโกงไผเฮาด้วยบริสุทธิ์จิตใจเฮาเจริญเจริญสา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ